เยี่ยม เน็ตน่าจะโหลดเสร็จแล้วนี่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังเกม gmodเหลี่ยม เกมบอกอะ จำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ เราจะมาทำเล่นๆนะครับ เพิ่มการ ทรมานผู้คนนั่นแหละ เอาแบบอมตะ คือของดีเลยฮะ โอ้ย เออกับโถทีเชียบ มาดิ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง เกมมาเล็กฮะ อยู่แล้ว อ่ะ โอเคฮะ ก็เป็นอมตะกันแล้วกัน แต่ทุกคนสามารถหาเรื่องผมได้ฮะ แดงนะฮะ ผมปรับกราฟิกเยอะเกินไปวันนี้ เยอะมากเลย เดี๋ยวแป๊บฮะ เปลี่ยนเสื้อทั้งหมดก่อน โอเค ตอนนี้ผมสปอนคนเยอะเลยกันฮะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่
Hey, what's going on?
ตำรวจเหรอพี่ พี่เป็นตำรวจเหรอ เยี่ยม คือไม่เอาไหนฮะ คือเกมสมจริงมาก เกมเหล็กนิดหน่อยฮะ เปิดกราฟิกมากกันไป ผมมาสปอนอะไรดี จะได้ โรมังก้านะฮะ ที่มีหรือมือกับหมาเฟรดดี้แฟสเบย์ไหม เราสปอน
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
ของโอมัง ก้าดู
A little bit of... Yeah. Oh.
I just want to tell you I know how to beatbox.
ไม่ทรมาน
A little bit of
เรียกอะไร
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox. A little bit of
เป็นอมตะฮะ
yeah.
เปิดพอเกิดอันนั้นฮะ
Yeah. Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox. A little bit of yeah.
เพื่อน
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
น่ารำคาญเลย
A little bit of
ลบมันออกเลย บินขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้ด้วยหรอ แค่ บินมันจะตก เอ๊ะ ปกติมีคนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันหายอ่ะ สปอนเองก็ได้ไอวิว สปอนจากสปอนเองหรือสปอนเองก็ได้
Hello, this is your former President Barack Obama.
โอเคครับทุกคน สปอนมา
Yeah. Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
เฮ้ย พี่ เอา
yeah.
โย
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of yeah.
เลือดสาดขนาดนี้ฮะ มันก็ลงไปละ โห
Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
เก็บฮะ
yeah. Hello, this is your
โอเคทุกคน ถึงเวลาผมต้องย้ายแมปเลยฮะ ไป แล้วก็ย้ายแมปไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เมื่อกี้ เก็บเหล็กเหรอ แล้วมันเป็นแบบทะเลทรายที่เกิดสงครามขึ้นนะครับผม มันไปแล้วด้วย ว้าว มันก็เสียหายฮะ สงครามของแท้ โอ้ยเครื่องบินด้วยมันขอไม่ขี่ก็แล้วกันฮะ โอ้โห เยี่ยม นะฮะ แล้วนั่นเหมือนมีร้านด้วยฮะ ถีบด้วยเว้ย ถีบด้วย เปิดดีๆก็ไม่ได้เหรอพี่ โอ้ หล่นเลย เดี๋ยว สุดๆมา เอา ขี้เกียจไปแล้ว เหมือนเราอยู่ในร้านนะร้านกาแฟฮะ มีปืนเลยแต่กูมีปืนแล้ว อร่อยเว้ย มาทุกคนนะ ตอนนี้ผมมีระเบิด มันปาใส่มันดู เกมมึงเหล็กเลย เออ ไม่มีอะไรขึ้นฮะ โอ้โห แค่นี้ซึ่งสวยเหลือเกินฮะ เอ๊ะเดี๋ยวที่เดิมไป ใช่ฮะ เยี่ยม เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยก็แล้วกันฮะ นี่เลย เพื่อ เกมกระตุกชั่วคราวฮะ นี่บ้าเลย นี่มีเสียงเพลงห้องนี้ฮะ เปิด เสียงเปิดประตูอย่างร้อน ว้าว มันเป็นห้องของเพื่อนของเราหรือเปล่าฮะไม่รู้ห้องใครเว้ย เอ๊ะ บรรยากาศตอนนี้มันหลอนฮะ เอา นี่เอาขึ้นให้ละ โอ้โหฮะ มันควรมีอะไรฮะ ปีนไปได้ไหม เมื่อกี้กูจะปีน ได้ด้วยเว้ย มันเพลงแล้ว เพลงอะไรเนี่ย เอาติด ดึงขึ้นมาก็ได้ ว้าว ทุกคนฮะ ซึ่ง ตรงนี้มันเป็นรูปภาพของ เกมนี้ฮะ gmodเหลี่ยมนั่นแหละเวอร์ชันเก่านั่นแหละแต่ตัวซุ่มมีเวอร์ชันใหม่แล้ว เรื่องอะไรอ่ะ กระตุกไม่ได้ฮะ ปีนไปเลย ปีนด้วย ว้าว บรรยากาศสวยดีฮะ เราปีนลงไม่ได้อะ เกมเหล็ก ที่ ยิงปืนตรงนี้ฮะ ยิงดู เกมเหล็ก ยิงโดนไปแล้วดอกนึง ยิงไม่ค่อยเป็นไป เอาไปปืนที่ดู ยิงเทพเกียร์เหล็กเลย ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม เกี่ยวกับเกมนี้ ยิงบอลเหรียญ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดได้นะฮะ เกมฟรี ในคอมก็มีด้วยนะฮะ สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว เอาเฮ้ยตัวแต่ออกสวย